สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำวิธีล่าเลขพี่น้องนะคะ เลขพี่น้องเป็นแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะก่อนอื่นนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ สูตรล่าพี่น้องนะคะ เราไม่มีสูตรนะคะ เพราะว่าให้เราไปดูว่าเลขพี่น้องห้องไหนมันมาเยอะที่สุดนะคะ ให้เราเลือกล่าห้องใดห้องหนึ่งนะคะสมมติว่าชัดเจน 5 นาทีมันเดินนะคะ หรือว่า VIP มันเดิน เราก็ไปตามห้องนั้นนะคะ ไม่ต้องตามทุกห้องนะคะ ให้เราเลือกตามห้องใดห้องหนึ่ง แล้วก็เวลาอยู่ในห้อง VIP นะคะ สมมติว่าแอดวางพิกัดนะคะ ให้เราถ้าเราจะตามเลขนะคะ แอดแนะนำให้ตามอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่ากระโดดไปกระโดดมานะคะ สมมติว่าเห็นแอดวางพิกัด ก็กระโดดใส่พิกัด ทั้งๆที่เรายังกำลังตามเลขพี่น้องแบบนี้นะคะ ถ้าคนไหนไม่รู้จักเลขพี่น้องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เลขพี่น้องจะเป็นเลข 011223 ทุนจะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ บนล่างเรากดกลับเลขด้วยนะคะ เลขพี่น้องก็จะเป็น 01 12 23 34 45 56 67 78 89 90 แบบนี้นะคะ สเต็ปการล่านะคะ แอดยกตัวอย่างมาก็คือห้องฟ้า 5 นาทีเป็นของวันนี้เลยนะคะ วันที่ 3 นะคะของวันนี้เลย เราจะไปดูว่าสถิติเราล่าเราจะล่าถ้าเลขยังแบบไหลอยู่เราก็ล่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามันหลุดสักประมาณ 5 6 7 รอบแบบนี้เราก็ไม่ต้องตามแล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีงบเยอะแอดแนะนำให้เราล่าจนเจอนะคะสมมติว่าใครทุนน้อยนะคะ เริ่มต้นล่าที่ 2 บาท ทุนจะอยู่ที่ 80 กำไรจะอยู่ที่ 100 ต่อรอบนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีทุน 5 บาท ทุนจะอยู่ที่ 200 กำไร 250 ต่อรอบ 10 บาท ทุน 400 กำไร 500 15 บาท ทุน 600 กำไร 750 20 บาทสมมติว่าเราทบไปจนถึง 20 เนาะ ทุน 800 แล้วก็กำไรจะอยู่ที่ 1,000 บาทต่อรอบนะคะ เลขพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จากรอบนี้ถึงรอบนี้นะคะ ของห้องฟ้า 5 นาทีเรามาดูรอบที่ 1 เลยนะคะ 2 3 มาบนนะคะ มา 2 3 รอบที่ 2 ไม่มา ไม่เป็นไรเราทบ สมมติว่าเราแทง 2 เราก็ทบเป็น 4 นะคะ หรือว่าเราแทง 5 เราก็ทบเป็น 10 แบบนี้นะคะ ถ้าเราทบเป็นไงคะ มา 3 2 มาล่างนะคะ เลขพี่น้องนะคะ รอบต่อไปถ้าเราเจอแล้ว เราก็มาเริ่มนับ1ใหม่ก็คือ2บาทใหม่หรือว่า5บาทใหม่นะคะ ถ้าใครทุนเยอะก็จะเริ่มต้นที่5บาท10บาทนะคะ ถ้าใครเจอแล้วเราก็เริ่มต้นที่ step แรกนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เจอเราก็ทบ 5 10 15 20 ไปแบบนี้นะคะ รอบที่2นะคะรอบที่3ที่4แล้ว 6 5 มานะคะ บวกไป รอบต่อไปมานะคะ 7 8เห็นไหมคะ เลขพี่น้องนะคะ เราก็ step เดียวไปเรื่อยๆ ถ้ามันมานะคะ ถ้าไม่มาเราแค่ทบตาม step แค่นั้นเองนะคะ อย่าทบไปจนแบบยาวเหยียดนะคะ แล้วทบไปแล้วมันไม่มาแล้วก็ไม่มีกำลังใจที่เราจะตามนะคะ ให้เราเจอเราเริ่มต้นที่5บาทใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เจอเราก็แค่ทบเป็น10 15 20 แบบนี้นะคะ รอบนี้ไม่มา ไม่มา ไม่มา3รอบแล้วใจออกแล้วใช่ไหมคะ มารอบที่4นะคะ 1 0 เป็นไงคะ ถ้าเราทบ20 บาทกำไรก็บวกมาแล้วนะคะ เราทบยังไงให้มันได้กำไรนะคะ ก็จะเป็น50 15 20 แบบนี้นะคะ รอบต่อไปไม่มา รอบนี้0 1 มานะคะ รอบนี้5 6 มา ไม่มา เราก็ล่าไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ถือว่ามันเดินอยู่นะคะ แบบนี้ ใครจะไปล่าต่อก็ได้นะคะ ของวันนี้เลยนะคะ ของห้องฟ้า5นาทีนะคะ เลขพี่น้องมาบ่อยมากเลย ไม่มา 8 7 มานะคะ 8 9 มา 2 3 เป็นไงคะ เราล่ายังไงให้มันได้กำไรก็คือ ทบให้มันได้กำไร ไม่ใช่ว่าเรา ถ้าเราเล่น step เดียว ถ้ามันมานะคะ มาเดินเนี่ยต่อกันอย่างเงี้ยให้เราเล่น step เดียว5บาท5บาท5บาท แต่ถ้ามันไม่มาให้ทบ5 10 15 20 แบบนี้นะคะ ถึงจะได้กำไรแล้วก็เราเจอแล้วเราค่อยมานับ1ใหม่แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิป หรือว่านำ step การล่าของแอดไปใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บเลยนะคะ สวัสดีค่ะ